โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยแล้วผมมาอยู่กับ เกม Rov กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ อันนี้จะวันนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับ นี่นะครับเป็นไงครับเซิร์ฟไต้หวันของแท้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวกันเลยว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ฮีโร่ครับ นี่นะครับแล้วก็สำหรับ เออนี่นะครับโมตอสร่างใหม่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ส่วนแล้วก็ fighter แป๊บหนึ่งหา fighter ก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ นี่นะครับ ดูไอรีนะครับ ในเซิร์ฟไทยราคาหนึ่งสองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับ แต่อันนี้ครับหนึ่งหมื่นเอ๊ะหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเองนะครับโคตรถูกเลยอ่ะ พูดง่ายๆแล้วก็แบทแมนด้วย แบทแมนก็เท่ากันกับไอรีนะครับ แต่มันลดแล้วก็โห แล้วก็ หูคองด้วยนะครับ นี่นะครับ ซื้อด้วยเงินได้ด้วยนะครับ จริงๆมันซื้อด้วยเงินไม่ได้นะครับ งอเป็นไงแล้วก็ตัวใหม่นะครับ แล้วก็น้องสาวยอนนะครับ ที่ไหนวะนี่นะครับ โคตรโหดเลยครับพูดง่ายๆครับ นี่นะครับ แล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับ นี่นะครับสำหรับโจ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ ดี ซี นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหามูลาดก่อนแป๊บนึงนะ นี่นะครับ มูลาด นี่นะครับ ซื้อด้วยเงินได้ด้วยนะครับ ดูสิครับ นี่นะครับ แล้วก็แพนด้าด้วยนะครับ ราคามันถูกมากบอกจริงๆอ่ะ ถูกมากๆเลย โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ แล้วก็ต้องไปดูที่ แบบแบบ หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเพิ่ง ทำมาสดๆแล้วก็เล่นสดๆเลยนะครับ แล้วก็เจ้า นี่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับ เจ้ามูหลาดนะครับ ก็ได้เข้าเซิร์ฟไทยไปแล้วนะครับ ก็ เจ้านี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็น mage กับ fighter โอ้ไม่ใช่ เป็น mage กับ assassin นะครับ เป็น mage กับ assassin นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น mage กับ assassin นะครับ นี่นะครับ มานี่เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ขอบคุณครับ